Angel with a shotgun, fight until the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you're สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ก็กลับมาพบกับผมจากรายการ SkzTV ครับ ก็มาอยู่กับเกม The Walking Dead เอ่อ four hundred Days นะครับนะก็อีก สี่ร้อย วันอะไรประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็เออก็กลับมาสู่หน้าที่ต้องเลือกตัวละครอีกแล้วนะ ก็มีจริงๆก็มี ห้า ตัวนะครับ แต่ว่าอีบอนนี่ อีบาวนี่ อีบอนนี่เนี่ยมัน นะมันฟินไปแล้วมันตีหัวป้าแบะไปแล้วใน part ที่แล้วนะครับ โอเคนะก็ตอนนี้ part นี้เราจะมาเล่นตัวอะไรกันดีครับ อืม อ่า เอาเป็นวินซี่ด้วยกันนะ ดูหน้าเหมือน อ่า ไอฮานในโตเกียวฮอต เอ้ย โตเกียวดิฟ ไม่ใช่โตเกียวฮอต โตเกียวฮอตติดนิสัยนะ ดูมากไปหน่อย ทุยนะโตเกียวฮอตนี่ก็เป็น Told you. I ไอ already told you it เวนเอ้ย wasn't me, ฉัน man. บอกฉัน ฉันบอกแกว่า ไม่ใช่ ฉัน Man, come on. เฮ้ย ใจเย็น I told you like นะ like twenty times. ฉันบอกแก ยี่สิบ I don't even I ครั้งแล้วนะ don't even know your brother. อึ๊ก อ่ะ เปิดมายิงหน้า เปิดมายังไม่ทันอะไรเลยครับรู้แค่ว่าเรายิงใครคนหนึ่งนี้หน้าหงายไปแล้วนะในค่ำคืนที่มีพระจันทร์แล้วก็วิ่งหนี อืมตำรวจมาแล้ว ไปวิ่งเข้าซอก ซ่อนกัน เอาปืนทิ้งถังขยะทำลายหลักฐาน อันนี้คือแผน ไฮในการอินแพน กับ โยนปืนขึ้นไป โยนปืนอืมทำลายหลักฐานทำลายหลักฐานตาย วิ่ง แทนที่มันจะเดินเฉยๆอะไรอย่างนี้แต่ว่าตอนนั้นนั่นไง โดนจับ จนได้ เข้าตารางเข้าคุกเลยนะ วินซี่ สองวันก่อนที่จะ เข้าสู่วันนรกนะ อาจจะ Come on, man. ไอ้เวรเลย จุดจุดจุด Can't listen to this crap anymore. อืม Two ฟังไม่ hours. ได้เลย Think it'll clear up สอง soon? ชั่วโมงแล้วเนี่ย มันเกิด What am I, a อะไรวะ traffic man? ตำรวจจราจรไปไหนหมดเนี่ย Supposed to have been at the pen an hour ago. Gonna ดู get written up. Talk to Oh, prisoner relax. It's not your fault. พูด What's your คุย problem, man? มีปัญหาอะไรวะ อ่ะ <laughs> ไปหา เรื่อง What the hell, กวนตีน man? กวน What? ตีน อืม You กวน know. อืม ดึง คืน Cut it out. แม่ง Jesus, you guys. แล้วแม่ง กูอยู่ตรง You gonna make me? กลางด้วย Yeah. Hey, อืม Vince! เฮ้ย Justin's gonna วินส์ make me. ไอ้จัสตินมันกวนตีน กูอะ It's too hot for this shit. นะ Vince, I'm making him hot now. นั่ง ลง Yeah, Danny, อันนี้ อะไรเนี่ย you're making me hot.
ขยับ I knew it. ขยับ โซ่ I got that คืน Latin heat you อันนี้นั่ง ลงแล้วก็ can't resist. ด่ามัน Come here, boy. ได้อืม บอก Settle down, อืม assholes. ด่า He แม่ง started it. ไอ้ตูดบึก Hey, man, นะ how about you open a fucking window? It's a prison bus, เออ asshole. The windows Hey, don't open. Justin, นี่มัน รถ see that guy in the บัสของ นักโทษ beat-up truck? นะจะมาเปิด หน้าต่าง I bet he ในเวร เอ้ย lives in that truck นะ now. ทะเลาะกันแล้ว You probably got his whole house. Life ประมาณว่า savings. ทั้งหมด รถนี่ Shit, I ก็ เป็น bet you stole his นักโทษทั้งหมด dog. เลย ว่าติด You steal his คดี อะไรมา dog, man? I wasn't อาจจะ stealing from guys like แก that. ขโมยหมามาใช่ไหมฮะติด Anyway, คดีขโมยหมาเห รอ better than stealing his virginity. How many <laughs> ฉัน times I gotta tell you? ฉัน Here we go. เอ่อก่อ คดี ฆ่าและ Seriously, I was ข่มขืน falsely นะ accused. เปิดซิง How old was she, <laughs> ฟินมาก fifteen? เปิดซิง Damn it, it ain't like that. You telling me there wasn't a star witness waiting ไม่มีใครอยากจะ สนใจ around in your right ประวัติแก van? หรอกนะ I'm shocked. Okay, you were falsely accused. Nobody's judging you here, man. Yeah, the อืม judge took care of that. ใช่ My lawyer's gonna ไม่มีใครอยาก be hearing จะรู้จัก หรอก Tell you what, นะอ guys, I ยู่เฉยๆดี กว่า ain't afraid to fucking say it. jobs when he hears about I'm really this. missing my girlfriend right ฉัน now. เลยโคตร คิดถึง I'm guessing she's แฟนของฉัน เลย pretty pissed at นะ you. ฉัน คิดว่า It's worse than that, แฟนของนาย man. คงจะสวยน่าดู She won't talk to me. นะ I haven't heard her voice in months. Really messing ฉัน with me, คิดถึง เสียง for real. ของแฟนฉันมากไม่ ได้ยิน Just let it มาประมาณเดือนหนึ่ง แล้ว go, man. นะ I want to, but ก็ you know, ก็ อื I love her, man. มก็ ไป You should call her up when we get there. โทรหา มันตอน Get face that shit. ที่ถึงเรือนจำ สิ You know, you're right, man. First call I get. ใช่ใช่ Danny, I know you ฉันจะ don't realize this อืม because you're you, but you probably ruined that poor girl's ฮะ น้ำ life, you piece of หน้าอย่าง shit. แกจะมี สาวๆมา Big talk from ชอบเหรอ ฮะ white collar back there. How many lives you wrecked, kid? อืม Who cares? ใครจะไป Hotter than สนวะ hell up in here. I'm getting ไม่สนอะไร dehydrated. กับชีวิตนี่ Hey, เลยไอ้จัส ติ how about some water นอะไรเมื่อกี้ back here? นะเราก็ทำ หน้า I thought you took the stand and Back there. cried your eyes out. I ain't telling you อืม again. Didn't you lose your shit and tell them you didn't know what you were Fuck up, doing? or I'll shut you. I แล้ว lied. แกคิด ว่า Turns out I'm good at that. แกทำอะไรดี บ้างอะ You lied on the ชีวิตอะ stand? อืม See, that's the kind of shit I could never do. Religious? Nah, man. Watch a lot of cop shows? Nope. What then? เกี่ยว It just เรื่อง อะไรวะ ain't right. Oh, give จุดจุดจุด me a ไปก่อนจุด break. จุดจุดไม่รู้เรายังไม่รู้ว่าจับต้นจนปลายไม่ถูกว่ามันจะ สื่อสารกัน Enough said, man. เรื่องอะไรนะครับ You wanna know the funny thing? I don't regret <laughs> นาย any of it. นี่มันตลกดีนะ ฮะ I carried my victims for years. I ฉัน knew what they were เนี่ย getting into. ถึงฉันจะ ข่มขืนของ Now here I am, ฉันมาเป็น ปีๆเนี่ย and there แต่ฉัน they are, ก็เลี้ยงดู and Wall เออเลี้ยง Street ดูเหยื่อ นะ assholes pulling the ประมาณว่าไอ้ same นี่ก็ เป็น scores are smiling on T V. ประมาณว่าฆาตกรโรคจิตนะชอบ Fuck that. ลากข่มขืนอะไรเงี้ย How did it all work, <laughs> anyway? It was like เฮ้ย a, a pyramid scheme. Aren't those kinda shit? อื It was a really ม good pyramid scheme. จุดจุดจุด Good shit is ปล่อย มันคุย still shit. ไปก่อน This was some pretty elegant shit. Yeah, well, enjoy your elegant cell, you know? ประมาณ How much did you make off with, anyway? Enough. So, like, couple hundred K? อ่า A little นายมีตังค์ over a เท่าไหร่อ่ะ hundred. ฮะ
Million. โอ้ God โหมีเป็น damn, ล้าน boy. นั่นไง Oh, โชว์ ตัง when we get out of here, you, me, and Vince, we เฮ้ย วิน gotta go into business, know what ฉันคิด I'm saying? ว่าถ้า เรา You know, เนี่ย ออก I don't actually จากเรือนจำ know a thing นี้เราคงจะมี about ธุรกิจทำกันแล้วล่ะนะ Maybe he's a priest. จะมาเกาะไอ้ you. นี้กิน หรือยังไง Yeah, Father Vincent. I bet he touched a kid. แล้ว Two kids. วินล่ะทำ You touch a อะไรมาบ้าง couple kids, Vince? อืม I killed some assholes. กูไปฆ่าคน Whoa, มา damn. ว้าว He's not lying. Are you? อื ม How do you know? จริงเหรอ มันถามเรา Like I said, ว่าจริงเหรอ I'm good at นะ lying, ตอบเราว่า and he's not. มึงดูหน้ากู What do you คิดว่ากู think? โกหกหรือไง เนี่ย Do I look like I'm ฮะ lying? No. หน้านี่ หนวด No, you don't. เข่านี่ How'd they get you? อืม Tossed the gun up on a roof. อืม And? ยิงเสร็จแล้วก็ ขว้าง It was a good ปืนขึ้น throw, บน เอ่อ and the roofer found บนตึก it the next day. นะแล้วก็ไอ้ ตำรวจ You gotta be เวรนั่นก็มา เจอ kidding me. Man, ไอ้ใน you're bad วันรุ่งขึ้น นะ luck, Vince. มึงนี่ โคตร Bad luck, ซวยเลย Vince. วินนะ <laughs> ลุงนี้ That's not น่าจะ bad. ไป What do you think, หาที่ซ่อนอะไรดีๆกว่า Justin? นี้นะ What the fuck are you gonna do about it? Fuck you. อ่า Fuck me? อ่าไอ้ที่นี้ไอ้สอง You ดำ motherfucker! นั่นด่าด่าพ่อ Oh, เฮ้ย Jesus เฮ้ยเฮ้ย Christ. What the hell is going on อ่ะ Crabtree, back there? knock it off! เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชิบหายแล้ว Hey, get in there, let him man. go Sit What you got down, now? goddammit! let let him go จุด Right. จุดจุด You got กู nothing. ไม่รู้จะตัดสินใจยังไงอืมดู Damn it, ก่อน Cool those Crabtree! Don't make me goddamn fools down. He's come back there now! gonna kill him, Vince. Let the มันมันจะ ฆ่าเขา guard handle it, นะ guys. Fuck that. We gotta get in จะมีการ์ดไว้ there. ทำไม เล่า You do not want to ก็ รอ get in the middle of การ์ดเข้ามา that shit, ช่วยสิ Danny. เราไม่ควรจะไป Vince, you're the tough ยุ่งอะไรเขานะ guy here. We gotta get in there, right? อืม I'm not doing any more time to save some stupid asshole. Where's your อืม ปล่อย empathy, man? ให้การ์ดเขาจัดการ ดีกว่า Let the guard handle it. Come on, แล้วการ์ดมี man. ไว้ทำไมวะตำรวจอยู่ใน Crabtree, I'm รถเนี่ย warning you one He's not last time, listening, man. goddammit! You gotta get in there. อืมอ่ะวุ่นวายแล้วสถานการณ์ เปิดเปิด Okay, asshole, อืม let him go! ปล่อยสิวะ He's gonna kill that boy. Knock him out Crabtree? ชกแม่งเลย Last What do you warning! waiting? Knock I said let him him out! go, goddammit! เออจะ What the fuck was that? Fuck. ยิงหัวแบะ Jesus. What happened? เกิดอะไรขึ้น Do, boy? มึงทำอะไรลงไป Answer me back That guy's there. still alive. อ้าว Get those cuffs ไม่ไปช่วยเขา off him, แล้ว man! กุญแจมือมันห้อยมันห้อยอยู่อย่างนั้น หัวกระจาย หาย What the hell was กระจัว that? เกิดอะไร ขึ้น He, he made a move on me! I, I, I don't know. He made a มันยัง move? หายใจอยู่ เปล่า You don't know. อืมถามไป Which one? He's still breathing? ยังหายใจอยู่ เปล่า He's, uh... Fucking fuck! You gotta call someone, man! What? เราควรที่จะเรียกรถพยาบาลนะ Don't. Don't call it in yet. Just, อืม just wait, okay? แกแก ฆ่า Just give me a มัน damn minute. อืม แกควรจะรับ You killed that ผิดชอบ guy! ด้วย You gotta deal with it, man! ใช่ใช่ I just need a minute. ฉันขอ เวลา I need a minute to think. สักครู่ได้ไหม You ain't got a ฮะ minute. Shut up, you hear me? Just shut your เงียบปาก mouth! อืมเงียบปากแม่งเอาปืนมาขู่กูอีก Okay, okay. อย่า Calm อย่า down. อย่า ยิง Take it easy. I'll calm down when you quit running your Everybody calm down fucking mouth. อืม Everything's cool. อยู่ในความสงบดีกว่าพวกเรานะจะ พูดอะไร Take a breath, มากแม่ okay? ง
เจาะ Everybody needs to กระบาล ขึ้น มาทำ calm the fuck down. ไงเนี่ย Situation's bad enough as it is. ใช่ใช่ He's right. สถานการณ์ตอนนี้มันก็ Let's all เลว just take เลวร้าย อยู่แล้ว it down a นะ notch, อย่า okay? สร้างปัญหาไปมากกว่านี้เลยนะอยู่กันสงบสงบดีกว่าเรายอมแล้ว อย่างนี่กูยืน ขึ้น You really want to pull เลยเนี่ย that trigger again, son? อย่าคิดว่าแกจะเป่าสมองฉันอีกคนหรือไงฮะไอ้หนุ่ม อืม Thanks, man. อือหือยิงซะหัวแบะเลย อะจะ Fuck! อ่ะแล้วแล้วผีกองกอยวิ่งกันเลยอืมกินตับ ชิบ Did you see หายแล้ว that? มันต้องขึ้นมาบนรถแน่ๆ Yeah. แล้ว เท้าเรา ก็ You gotta get ยิ่งติด โซ่ us the hell out of อยู่ here, man. Not going anywhere. จะไปไหนเล่า Get this bus ไอ้เวนเอ้ moving. ย Hey, I driver, let's go, said we're man. staying right ใช่ here. We're safe inside the bus. Nothing's gonna... เฮ้ยไอ้เหี้ยอ่ะ โอ้ Jeez. โห เลือดเลือดกระฉูด Oh my God. Hey. โอ้พระเจ้าโอ้ Hey! พระ สงฆ์ You need to call someone. อืมแล้ว You hear มันเป็น me? ซอมบี้ไปได้ไง วะ We need to... มันไม่ได้โดนกัดไม่ใช่เหรอ Bail on us? Oh, Jesus. ชิบหายแล้ว โลกเรา ร้อน Hell, man. อืม เป็น Back up, back World War Z up. ไปเนี่ย Fuck! อืมเอาติดติดโซ่อีกอ่ะอืมอย่าอย่าอย่า อย่า Can't reach. ขาด You sure อย่า about that? ขาด อย่าขาดอย่าขาด Shit! What, what do you think, Vince? แล้ว Come on! วิน แล้วกู We gotta do ถามกูกูจะรู้ something! ไหมเนี่ย I'm trying to ก็หา think. อาวุธสิวะ หา Better think อาวุธอื ม fast, man! หาอาวุธ Find a weapon. Right, man. Yeah. ลูกซองไงเมื่อกี้มันมี ลูกซอง Where's the guard's ไม่ใช่เหรอ gun? Yeah, เออนั่น yeah, the แหละ gun. มึง Good thinking, เพิ่งคิดได้เห Chicken. รอ Where the fuck อืม is it? อ่ะแล้วลูกซอง ไป I think he ไหนวะ fell on it. It's underneath him. Oh, fuck me. อ่ะ จะ <laughs> ต้องค่อยๆจับกด Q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  อย่าอย่าอย่าตื่นอย่าตื่นขึ้นมาเป็นซอมบี้ อืม Get the gun, man. Pick it up, Vince. ปืนปืน Hurry up. ปืนปืนปืนเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยอืมไอผีนี่ก็ร้องจังเลยอืม อืมกุญแจมือก็โดนล็อกอืม Do it. ยิง อืม โอเคนิ่งสงบนิ่งหนึ่งนาที สมองไหล Watch it, man. ยิงดูหน่อยเวนเอ้ย Man, ขอโทษ I can't believe this shit. Can you believe this shit, man? No. ไม่ We gotta find some way to get out of ฉันไม่อยากจะ here. เชื่อเลยนะว่าคนเราจะเป็นอย่างนี้ได้ฮะ ดู ดูไป ที่ Could maybe get out กรง ขัง through the front of the bus, if that cage door is unlocked, มัน if we can get มีกุญแจ under those อยู่ข้างหน้า chains. รถบัส อะนะ How are we gonna get out of here? แต่ฉันคิดว่าเออคงจะยากที่จะไปเอามันมาอืม ดูสิ We should just wait for help. Man, that guy sure did a number on him. อืม Tore his damn throat out. ฉันคิดว่าไอ้เวร นี่ Where are the damn คงจะไม่มี กุญแจหรอก keys, man? They weren't on him. <laughs> ลองค้นตัว ดูไหม Well, shit, if the keys aren't on him, then where the hell are they? ไม่น่า จะอยู่ He must have left them up หรอกนะ front. ฉันเห็นเออมันอยู่กับไอ้คนขับขับรถนั่นไงคนขับรถ Maybe we finally caught a break. คน ขับรถ Hey, buddy! ขึ้นไปเรียกมันทำไม God damn it, Danny. You always มัน put your เริ่ม fucking Fuck you, นั่น man. We gotta get out of here ลูก กรงจะ before any more of them พังแล้ว show up.
นั่นมา มากันเป็นปาร์ตี้เลยอ่ะอ่ะ ครับไป That's not gonna hold. Vince! Fire the วิน fucking gun! เราต้องยิงปืนแล้วนะ ยิง ถอยไปอืมยิงจะไปยิงเดี๋ยวลูกกงก็พัง I think you just pissed them off. อื Yeah. มระยำแล้ว Yeah, save the shells. เรายิงยิงโซ่ดูไหมอืมยิงยิงโซ่เหรอไหววะเนี่ย หนา Vince, the นะเนี่ย windows! Need those keys. หน้าต่างหน้าหน้าต่างหน้าต่างแหละอือ Won't budge. ตายห่าแล้ว How the hell are we gonna get out of here? There's gotta be a เราจะ way. ออกกันยังไงวะ Can't we just shoot off the chains? No เราควรที่ way. จะยิงโซ่มันดีไหม If we shoot one of those off, the chain will slip right out. Are you fucking insane? ไอ้เหี้ยไอ้ บ้า What do you think is เอ้ย จะคิดจะ gonna happen? ยิงขาออกไปเหรอ Gun that close ฮะ to someone's foot. Well, what do หรือ you think's ยิงขา gonna happen if we ใครเล่า don't get the ฮะ fuck out of here? ตายห่าเลยครับ Vince, give me the gun. ตอนนี้ ซอมบี้ก็ We gotta do this. มาถึงสถานการณ์ครับขันอย่าอย่า Back off. มายุ่งกับปืนปืนอยู่กับกูกูเป็นใหญ่ จะยิงใครดีชิบหายละ Vince, what the fuck? ไอ้เฮียนี่แม่งดึงโซ่เราไว้ตอนแรก You're gonna do me and not ไอ้เฮียนี่แม่ง ก็ this rapist fuck? ใส่โลลิคอนเปิดซิงผู้หญิง I know you got the เรียกไอ้ balls. เวนนี่ดีกว่าไอ้แดน I know you นี่ think I'm an asshole, but Come on. ไอ้แดนนี่มึงดึงโซ่กูกวนตีน Fuck you. อืมอืมเสร็จ Do it. Hurry. เสร็จ รู้เลย ยิง Justin's just gonna slow you down. ยิง ต้องยิงจะเป็นอืม โอ้ Do it ย again. ตาเหลือก อย่าโกรธกูเลยกูขอโทษกู Yo! ขอโทษจริงๆกูขอโทษต้องยิงอีกทีอ่ะเนี่ยแม่งไม่คาด โอ้โหตายห่าแล้ว โซ่ปลดโซ่เลยครับคุณผู้ชม โอ้โหตาย ชิบหายแล้ว ต้องปล่อยให้แดนนี่นี่มัน นั่น โอ้โห ความวุ่นวายนี่มันบังเกิดมากับซอมบี้จริงๆเลยอ่ะ จบแล้วเหรอ ช่างรวดเร็วเลยเรื่องนี้ โอเคนะครับคุณผู้ชมครับเมื่อกี้ก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้นอย่างเล็กน้อยนะครับที่ต้องไป ยิงขาชาวบ้านเขาขาดนะครับก็ต้องยืนไว้อะไรให้แดนนี่สักห้าวินาทีนะครับ โอเคยืนจริงกันเนี่ย นี่ต้องยืนจริง โอเคครับคุณผู้ชมครับอ่าก็ติดตามกันใน part หน้าดีกว่าครับมาใน part หน้าเราจะเหลืออีกสามคนนะครับก็คือเชล วิยัตวัตนะครับแล้วก็ไอรัสเซลนะครับนะหนุ่มหนุ่มน้อยผู้มีใบปริญญาอยู่บนหัวนะมีหมวกปริญญานะครับโอเคครับเจอกันใหม่ part หน้าครับ bye ครับผม